จังหวัดราชบุรีคุมเข้มโรงภาพยนตร์ หลังผ่อนปรนคลายล็อกเปิดฉายวันแรก เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 นายประกอบ วงศ์มณีรุ่ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี พร้อมส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เข้าตรวจโรงภาพยนตร์ในห้างสรรพสินค้าใจกลางเมืองราชบุรี เพื่อตรวจสอบมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคม ในการป้องกันและลดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด-19 ของโรงภาพยนตร์ หลังรัฐบาลได้ผ่อนปรนคลายล็อกระยะที่ 4 ซึ่งเกือบเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว แต่ยังคงเข้มงวดในมาตรการหลัก เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดรอบ 2 ทั้งนี้โรงภาพยนตร์ได้ปรับรูปแบบการให้บริการตามมาตรการของภาครัฐ ด้วยการใช้วิถีชีวิตใหม่หรือ New Normal ตั้งแต่การจำหน่ายตั๋ว โดยให้ซื้อบัตรชมภาพยนตร์ผ่านทางออนไลน์ และแอปพลิเคชัน ซึ่งสามารถจ่ายเงินผ่านระบบออนไลน์ เพื่อลดการสัมผัส พร้อมมาตรการการเว้นระยะห่างบริเวณจุดรอคิวทุกจุด ให้มีระยะห่าง 1 เมตร มีการตรวจคัดกรองวัดอุณหภูมิ และให้สวมหน้ากากอนามัยทั้งผู้ชมและพนักงานตลอดเวลา พร้อมล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนเข้าชมภาพยนตร์ ส่วนที่นั่งชมภาพยนตร์มีการสลับที่นั่งแบบฟันปลา แต่ละรอบจะมีพนักงานทำความสะอาด เช็ดที่นั่งและจุดสัมผัสด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ ก่อนรับผู้เข้าชมภาพยนตร์รอบใหม่ทุกครั้ง โดยทางโรงภาพยนตร์ได้เปิดให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุข เจ้าหน้าที่ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด-19 พร้อมสื่อมวลชนได้เข้าชมฟรีอีกด้วย